สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเสี่ยวหลงเปากันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยความพิเศษของคลิปนี้นะคะ เราจะใช้เป็นแผ่นแป้งเกี๊ยวค่ะ อันนี้นะคะก็จะสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ปกติเนี่ยเสี่ยวหลงเปาเขาก็จะใช้เป็นแผ่นแป้งที่เราทำกันขึ้นมาเองเนาะแต่ว่าทีนี้เราอยากลดระยะเวลาในการทำนะคะเราก็จะใช้เป็นแผ่นแป้งเกี๊ยวหน้าตาแบบนี้เลย ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นวัตถุดิบในการทำนะคะ ก็จะมีผักต่างๆนะคะ ที่เราใช้ในการทำน้ำซุปนะคะ หรือว่าจะใช้ในการทำพวกเครื่องหมักต่างๆค่ะ นี่ก็จะเป็นหมูสับค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นแป้งเกี๊ยวแล้วก็กระเทียมนะคะ ก็ซุปขนมก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเครื่องในกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำตัวน้ำซุปกันนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะ ใส่เป็นขนมก่อน แล้วก็เป็นต้นหอมนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นตัวขิง แล้วก็รากผักชีค่ะ 5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการหมักหมูค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวผักชีต้นหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ ก็จะใส่ลงไปหมักหมู แล้วก็เอาตัวขิงเนี่ย ตำรวมกันหรือว่าใช้เครื่องปั่นก็ได้ถ้าใครมีเครื่องปั่นนะ แล้วก็จะเอามา คลุกเคล้าหมักเข้าไปกับตัวหมูสับค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะปรุงรส เราก็จะใส่เป็นซอสฝาเขียว1ช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อนเหมือนกัน แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้ทั่วกัน แต่ขอใส่เพิ่มนิดนึง อันนี้เป็นซอสหอยนางรม ใส่ไปครึ่งช้อน แล้วก็ใส่น้ำมันงา น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่เราก็จะคลุกให้เป็น เนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่แป้งมันลงไปอีกช้อนหนึ่ง แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันอีกทีนึงนะคะ พอใส่แป้งมันเสร็จก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวหมูเนี่ยไปพักแช่ไว้ในตู้เย็นก่อน ต่อมาเรามาดูตัวน้ำซุปกันนะคะ ว่าจะได้หรือยังครบ15 นาทีแล้ว ลองชิมก่อนว่าได้รสตามที่เราต้องการหรือยัง โอเคเลย เอาใส่ไข่เพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆว่าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้ ค่ะนี้นะคะก็จะเป็นเจลาตินที่เราผสมกับน้ำไว้แล้วนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะเอามาเทลงกับตัวน้ำซุปนะคะ ตอนที่น้ำซุปเนี่ยยังร้อนอยู่นะคะ โอเค แล้วเราก็จะเทใส่ตัวกล่องอันนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ แล้วก็จะแช่เซตไว้จนกว่าเขาจะเซตตัวนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำซุปของเรา ต่อไปนะคะ เราก็จะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพื่อที่จะเอาไปผสมกับตัวหมู นี่แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาตัวน้ำซุปที่เป็นเจลลี่ของเราเนี่ย เข้ามาใส่กับตัวผสมกับตัวหมู ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะคลุก เขาเข้าด้วยกัน ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะเป็นการห่อแป้งนะคะ อันนี้เราก็จะมาลองห่อกัน เราก็จะจับจีบแป้งเสี่ยวหลงเปานะคะ จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้ค่ะ ทำลูกต่อไปกันเลย เราจะไม่ใส่แป้งเราจะไม่ใส่ไส้เยอะมากนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตอนห่อไส้มันจะทะลัก เราก็จะใส่เป็นประมาณนี้ แล้วก็จะจับจีบเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะ มันจะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาที่ได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปเราเอาไปนึ่งข้างในกันนะคะ ตามเลย นี่นะเราก็ใส่ลงไปในนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานึ่งทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกัน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูหน้าตากันเลย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย อร่อยมากทุกคนอยากให้ไปลองทำกันดู เพราะตอนนี้เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย